สวัสดีครับห้อยเก๋
สวัสดีจ้า
ว้าได้อิหยังมานี่ของงามตัวนี้
สาวหน่อยงามๆจ้า
ควายสาวน้อยบ่ครับ
จ้า
ลูกตัวไหนเนาะครับตัวนี้
เป็นลูกสาวช้างอุดรจ้าแปดเดือนแล้วจ้า
ลูกสาวช้างอุดรแปดเดือนบ่ครับ
จ้า
ความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าไหร่เนาะครับ
สูงร้อยสามสิบสี่ละจ้า
สูงร้อยสามสิบสี่นะครับว้าดงามแท้ข้อคือไงแต่ครับ
เชือกเลยจ้ะ พ่อใหญ่ไรตรง
ข้อใหญ่ หลังตรงนะครับ ท้ายสวย ลูกสาวช้างอุดรนะครับ
แม่นจ้า
ใบหลอดเอกสารครบนะครับ
เอกสารครบจ้ะ
งามคักครับ อันนั้นอ้อยเก๋หันหน้ามานี่นะครับหันหน้าควายมาหน่อยครับ เออหน้าเขาไหม
ตาแต้ม
เขายังกลมๆอยู่นะครับ
จ้ากลมๆเลยจ้าแปดเดือน
ควายตัวนี้อายุแปดเดือนสูงร้อยสามสิบสี่ป่ะครับ
แม่นจ้ะ
สูงร้อยสามสิบสี่นะครับควายแปดเดือนเบิ่งทางถ่ายครับ เบิ่งทางถ่ายกันครับว่าถ่ายมะนาวตัดนะครับถ่ายสวยครับ ประกันตำหนินะครับ
ประกันตำหนิจ้ะ
ประกันตำหนิ เบิ่งทางถ่ายนะครับถ่ายสวยถ่ายงามครับ ควายสาวหน่อยอยู่ครับ
อนาคตไกลจ้ะ
อนาคตดีครับเกิดจากแม่สูงร้อยเท่าไรครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดจ้ะ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วครับ ควายตัวนี้แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเอาเบิ้งไล่ขางนะครับ ไล่ขางครับ ครับพ่อครับพ่อ นี่ครับป้าตัวใหญ่ครับ ลูกสาวช้างอุดรนะครับ ตัวใหญ่ตัวงามครับ
อนาคตไกลจ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับควายตัวนี้
จ้า อัตลักษณ์ครบเลยจ้ะ
อันตลักษณ์ครบ ควายเก๋ควายตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสามพันจ้ะ
สี่หมื่นสามพันบาทบ่ครับ
จ้า
ส่งฟรีได้จักกิโลครับ
ร้อยกิโลจ้ะ
ส่งฟรีได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับ นี่นะครับสวยๆงามๆครับหันหน้าเพิ่นมาครับ มึงให้ห้อยเก๋หันหน้าเพิ่นมาเบิ่งอีก ตาแต้มแก้มจ้ำครับแข้งขาดีประกันตำหนินะครับ
จ้า
ประกันตำหนิ นี่ครับ เปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นสามพันบาทบ่ครับ
จ้า
ส่งฟรีได้หนึ่งร้อยกิโล งามงามครับ ควายสาวตัวนี้ซื้อไปบ่ผิดหวังนะครับ เอาขอเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่สองสี่เก้าจ้ะ
สี่สองสี่เก้านะครับศูนย์แปดเจ็ดหกแปดสี่ สี่สองสี่เก้านะครับ
จ้ะ
เดี๋ยว อยู่อยู่บ้านไหนเนาะครับ
บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองได้ครับ อันคลิปนี้มีตัวเดียวอันบ่ครับ
แม่จ้ะสาวหน่อยมา
คลิปนี้มีตัวเดียวครับเปิดทนๆเลยครับแม่สาวน้อยตัวเดียว
สวยๆเลยจ้ะ
สวยๆงามๆนะครับสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับหอยเจ๊ครับผม
สวัสดีจ้า
พายางเมืองอีกนะครับ ประกันตำนี้นะครับ
จ้าประกันตำนี้ บ่ผิดหวังจ้าตัวนี้
บ่ผิดหวังนะครับควายสาวตัวนี้
สวยเด็ดพอค่ะ
สวยๆงามๆครับ